เรียนท่านประธานสภาที่เคารพและเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติดิฉันนางรำพูล ตันติวณิชชานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีเขต 9 ซึ่งประกอบด้วยอำเภอนาจลวยอำเภอบุญทริกอำเภอสิรินธรเฉพาะตำบลโนนก่อพรรคไทยสร้างไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภานะคะท่านประธานคะวันนี้ทางรัฐบาลได้แถลงนโยบายนะคะดิฉันอ่านดูแล้วในหน้า 4 นะคะย่อหน้าที่ 4 นะคะ รัฐบาลจะเสริมขีดความสามารถให้กับประชาชนผ่านการสร้างรายได้ลดรายจ่ายสร้างโอกาสลดความเหลื่อมล้ำและสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับประชาชนทุกคนท่านประธานคะถ้ารัฐบาลมีความจริงใจแก้ปัญหาในข้อนี้ดิฉันอยากให้ทางรัฐบาลเข้าไปสัมผัสใกล้ชิดกับประชาชนอย่างแท้จริงแล้วจะทราบว่าประชาชนมีปัญหาอะไรท่านประธานคะท่านทราบไหมคะว่าทำไมคนไทยทางภาคอีสานดิฉันถึงจนนะคะ 70% ของคนไทยเกิดมาจน เพราะเกิดมามีพ่อแม่จน อยู่แล้วนะคะ พ่อแม่ก็อาศัยอยู่ในที่ดินว่างเปล่าไม่มีเอกสารสิทธิ์เพราะรัฐไม่ออกโฉนดเป็นที่ดินไม่มีราคา ที่ดินอยู่ในเขตสปก.ซื้อขายไม่ได้ และไม่มีเงินทุนที่จะสร้างฐานะครอบครัวตัวเองไม่มีเงินส่งลูกเรียนเลี้ยงสือนะคะไม่มีทุนสังคม เลยกลายเป็นคนจนตั้งแต่พ่อแม่จนถึงลูกหลานเพราะอะไรท่านประธานทราบไหมคะเพราะว่า กฎหมายกดทับให้เป็นคนจนตลอดมานะคะท่านประธานคะพวกเราสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้ง500คนจะไม่แบ่งพรรคว่าเป็นพรรคฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลเรามาช่วยกันปลดโซ่ตรวนเรามาช่วยกันปลดโซ่ตรวนอันนี้ให้กับคนไทยนะคะให้หายจนด้วยกันได้ไหมคะ โดยเฉพาะนะคะทางกระทรวง เกษตรและกระทรวงมหาดไทยนะคะ ที่ดินว่างเปล่าทั่วประเทศไทยทุกแปลงให้ออกเป็นโฉนดโดยกรมที่ดินเดินสำรวจออกโฉนดให้ทุกแปลงได้ไหมคะทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ข้อ 2 ที่ดินสปก.ให้ยกเลิกเปลี่ยนเป็นโฉนดหรือ ลดขนาดของสปก.ลงตามภารกิจของสปก.นะคะ ไม่ให้เหมารวมทั้งอำเภอโดยเฉพาะในเขต 9 ของดิฉันเนี่ยค่ะ มีเขตสปก.เกือบทั้งนั้นเลยนะคะที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์เป็นน.3 หรือโฉนดนะคะน้อยมาก ท่านประธานคะท่านทราบไหมคะว่าบางหมู่บ้านในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีของดิฉันนี่ค่ะ ไม่มีโฉนดทั้งหมู่บ้านก็มีนะคะจะเปิดร้านค้าขายของชำก็ผิด เปิดปั๊มน้ำมันหลอดมือหมุนก็ผิดขายกาแฟโบราณก็ผิดร้านค้าแผงลอยก็ผิดซื้อข้าวซื้อมันสำปะหลังมาตากแห้งเพื่อจะขายต่อให้พ่อค้าก็ผิดเจาะน้ำบาดาลเพื่อจะผลิตน้ำดื่มขายในครัวเรือนก็ผิดผิดตั้งแต่ลืมตาขึ้นมานะคะจนถึงนอนหลับผิดตลอด 24 ชั่วโมงดังนั้นพี่น้องที่อาศัยอยู่ในพื้นที่สปก.นะคะก็จะจนตลอดไป จนไปจนเจ็ดชั่วโคตรนะคะไม่มีทางลืมตาอ้าปากได้เลย ทุกรัฐบาลที่ผ่านมาให้แต่ยาหอม แต่ก็ไม่ได้แก้ปัญหาอย่างจริงจังแต่รัฐบาลนี้ดิฉันเชื่อว่า คงจะให้โอกาสประชาชนของดิฉันนะคะ ชาวบ้านสิ้นหวังท้อแท้กับทุกรัฐบาลที่ผ่านมา ชาวบ้านต้องการอะไรทราบไหมคะ ต้องการให้ยกเลิกสปก.เป็นโฉนดแทนค่ะออกเป็นโฉนดที่ดินเพื่อจะได้นำไปแปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุน ได้มีทุนไปทำอย่างอื่นนะคะท่านประธานคะท่านทราบไหมคะว่าสปก.กับโฉนดต่างกันอย่างไรนะคะในความคิดของชาวบ้านสปก.ของพี่น้องของดิฉันนะคะหากมีหนี้สินจำเป็นต้องใช้เงินมาเลี้ยงชีวิตเพื่อความอยู่รอดไปวันๆหนึ่งนะคะ ไม่ต้องฆ่าตัวตายมีที่ดินสปก.1 ไร่ขายก็ไม่ได้ค่ะแต่ก็มีการลักลอบขายนะคะ 4-5 รอบแล้วค่ะแทบทุกแปลง แต่โอนกรรมสิทธิ์ไม่ได้ค่ะเพราะผิดกฎหมายสปก.นะคะพวกเราสสทั้ง500คนจะแก้ไขอย่างไรคะปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะคะรัฐบาลจะแก้ไขอย่างไรคะที่ดินสปก.ลักลอบขายได้ราคาไม่เกินไร่ละ 50,000 บาทแต่ที่ดินในกรุงเทพมหานครเขตที่เจริญแล้วขายได้ไร่ละ500 ล้านบาทค่ะต่างกันหมื่น เท่านะคะต่างกันหมื่นเท่าบ้านดิฉันชาวบ้านถ้ามีเงินแค่1 บาทคนกรุงเทพมีเงิน10,000นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือความเหลื่อมล้ำที่รัฐบาลได้ แถลงนโยบายไว้นะคะว่าจะไม่มีความเหลื่อมล้ำทิ้งประชาชนไว้อยู่ข้างหลังดังนั้นพวกเราสสทั้ง500คนนะคะมาร่วมกันทำให้พี่น้องของเราทั้งประเทศไทยได้มีทรัพย์สินเงินทองจากที่ดินที่มีราคาจากไร่ละ 50,000 บาทมาเป็นไร่ละ1 ล้านบาทไม่ต้องไร่ละ500 ล้านบาทเหมือนที่กรุงเทพนะคะท่านประธานคะในทางกลับกันหากคนรวยอยู่แล้วนะคะ มีอยู่ตอนนี้ประมาณ 10% ของประเทศไทยนะคะถ้าบอกว่าคนจนจนอยู่แล้วก็ให้จนต่อไปหรือคะเพราะฉะนั้น รัฐก็ช่วยคนจนยังไงคะให้บัตรประชารัฐเดือนละ300 บาทเบี้ยยังชีพเดือนละ600 700 800พอประทังชีวิตค่ะวันละ20 บาทรัฐบาลถ้าจะเป็นรัฐบาลสงสัยจะเป็นรัฐบาลประชาสงเคราะห์นะคะหรือไม่ก็รัฐสงเคราะห์ตลอดไปนะคะดิฉันฝากท่านประธานถึงรัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะเรื่องการออกโฉนดของกรมที่ดินก็ให้เข้มงวดหน่อยนะคะ บ้านดิฉันค่ะไปติดต่อกรมที่ดิน ไปออกโฉนดนะคะ7 ปีก็ยังไม่เสร็จค่ะติดเรื่องอยู่ที่ไหนติดอยู่ที่ดินที่ดินไม่ส่งให้ผู้ว่านะคะรออยู่ตรงนั้นค่ะ7 ปีจนได้มาหาสสนะคะนี่คือปัญหาเรื่องของกรมที่ดินนะคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะฝากถึงท่านรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะเรื่องสปก.ทองคำให้เป็นโฉนดทองคำนะคะเพราะว่าท่านเคยพูดไว้นะคะ ท่านประธานคะจากนโยบายหน้า 6 รัฐมีแนวทางที่จะสร้างรายได้โดยการให้นะคะเป็นเศรษฐกิจเชิงรุกนะคะดิฉันก็อยากให้เปิดประตูการค้า นะคะสู่ ของบุญทลิกนะคะ ประตูการค้าก็คือช่องตาอูนะคะเป็นจุดผ่อนปลนอยากให้เป็น ด่านที่ถาวรนะคะเพราะมีการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างไทยกับลาวนี้ จันทร์พุธศุกร์นะคะมีเงินหมุนเวียนอยู่ประมาณเป็นล้านล้านนะคะเพราะฉะนั้นทางอำเภอบุญทลิกของเขต 9ดิฉันบอกว่าอยากให้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นคนอุบลนะคะขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะท่านเกรียงกันตินันขอสร้างผลงานให้คนอุบลค่ะสร้างด่านถาวรให้กับคนบุญทลิกเขต 9นะคะให้เป็นด่านถาวรนะคะด่านขออภัยค่ะด่านชั่วคราวนะคะซึ่งเป็นจุดผ่อนปรนให้เป็นด่านถาวรตลอดไปนะคะขอบพระคุณมากค่ะท่านประธาน
ขอบคุณครับท่านรำพูล